เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ขอไปเป็นมลังกังเซ็งเป็นมองมองบอกแป่งมองมิ่งมองไม่ในชีวิตเธอ
อะไรมองเมงมองเมง อุ๊ย โอ้โห
โอ้
โบใหญ่
ย
สาวโบใหญ่
เนี่ยรีบ
ระวัง
เฮ้อ
yimyam tv
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยพ่อบอมหนูยิ้มหนูแย้มแม่ปุ๋ยนะคะ จะมาชวนหนูยิ้มหนูแย้มทำโบทำเองนะคะ เป็นเครื่องทำโบติดผม
เครื่องทำโบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี
ปลาเบอร์
เฮ้ย
่
มันคืออะไรอ่ะ
เมียก็อยากได้อะ
เขามี 1 เซตนะคะเขาก็จะมีเป็นผ้าที่ไว้สำหรับทำโบนะคะค่ะ
เมียชอบโบ ไหนลองแกะออกดูดิ
ผ้ามี2อัน
อ่ะลองแกะให้ดู
ได้ค่ะ
โหมันยาวมาก
นั่นไง
โหแต่
อุ้ยมีสีชมพูด้วย
อยากเอาสี
อุ้ยมีสีชมพูด้วยนี่ไง
เออ
โอ้โหปิดตาไม่ปุ๋ยเลย
อ๋อ
แล้วก็สีนี้โอ้ยอันนี้ก็ต้องมี2สีแน่เลย
มันได้แค่แผ่น
โอ้ยยิ้มแย้ม
เออแน่ได้ชิ้นเดียว
มีให้4สีเลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ เขาก็จะมีวิธีการบอกว่าเราจะเสียบตรงนี้ยังไง
มีวิธีการบอกตามนี้นะครับ
ตรงนี้นะคะ
หมุนนี่
อ่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยลองทำดู
เอาช่วยกันเสียบเลย นี่ตอนนี้นะคะ เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า
เราก็มาลงมือทำได้เลย แม่ปุ๋ยจะทำโบสีฟ้าก่อนนะคะ
ต่อไปหนูยิ้มแย้มทำโบได้เลยอ่ะ
เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามีริบบิ้นผ้าแล้วเราก็มาทำได้เลยเนาะ
เราเอาริบบิ้นทั่วไปก็ทำได้ดิ
ได้โค้งโค้งอย่างนี้ก่อน
พอได้อย่างนี้แล้วนี่คลิปดีไหม
กิบหนีบเลยเนาะ
แล้วไงต่อ
เสร็จแล้วแล้วก็โค้ง
ดึงตึงๆเลยใช่ไหมแม่ต้องดึงตึงๆเลยปะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้วน
วนแล้วก็กลับมามัน
โอ้เยี่ยมเลย
คนกลับมาตรงนี้ นี่
แล้วยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วก็ตัดเชือกสีขาวที่เขาให้มา
ใช้เชือกใช่ไหมคะ
ใช้เชือกมัดก่อน
อ๋อมาตรงนี้
เอามัด ลงไปเลย
แม่หวีต้องตัด
อึ๊บ เอากิ๊บออกเลยเนาะ
เก็บออกได้เลยดูยิ้มแย้มดูนะเฮ้อดึงเลย
โอ้ ดึง
เฮ้ย ไหนดูสิ
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ฮะ
อันนี้ของแม่ปุ๋ยนะคะ เรียบร้อยค่ะ
อันนี้อ่ะโบ
ใช่ค่ะ
สวยอ่ะ
นี่เรียบร้อยค่ะ ติดเลยอึ๊บ
ทำไมปืนกาวแข็งเร็วอ่ะ
เร็วมากเลยถ้าเราช้า
มันร้อนแป๊บเดียว
มันเจอความเย็นไง
แม่ปุ๋ยติดเลยโอ้โห
น่ารักสวย
สวยไหมอ้าวสวยไหม มาต่อไปหนูยิ้มหนูแย้มหนูแย้มทำก่อนหนูแย้มจะเลือกสีอะไรคะ
โอ้โหดูชุดดูชุด ไหนดูชุดสิ
เป็นโมอาน่า
มัวหน้า
ติดกิ๊บนกด้วยนะ
ไหนดูสิกิฟนกอ่ะ
มีไข่ด้วย
โอ้โหกิฟนกมีไข่เจ้าหญิงอะไรคะนิทราเหรอคะสวยฟุ้งฟิ้งอีกแล้ว
ใช่ค่ะออโรล่าไงคะ หนูแย้มมาเร็วลูก
โอ้ชอบเป็นชุดเจ้าหญิงตลอดเลยนะ
หนูแย้มตาหนูแย้มแล้วค่ะ เลือกสีชมพูนะหนูแย้มครั้งแรกนี่ เสร็จแล้วแล้วก็หนีบก่อนค่ะ หนีบตรงเริ่มต้นอย่างนี้
นี่ก่อน อันนี้ก่อน
โอเคอ่ะ
อันนี้แย้มไล่มาเลย
ดึงเลยดึงเลย
ไม่ยังขอไปใกล้ๆยังได้ไหมยังไม่ถนัดอ่ะ
ได้เลยได้เลย ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ขยับเอานี้ออกนะ
แต่แย้มบอกว่าจะทำเองเอ้า
พี่กลับมา
อ่าฮะ
พี่กลับมา
ดึงให้ตึงด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยดึงสุดท้ายได้ค่ะ
เออโอ้มันยาวกว่าเดิม
โอเคตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะ อ่ะ
มันจะดูยุ่งยุ่งนิดนึง
อ่า
อันดับต่อไปเดี๋ยวเรามามัดใช้เชือกสีขาวมัดหนูย้ายมานั่งตรงนี้เร็ว ใช่
เออเจ้าหญิงคนนี้ดูชุดประดับไหนดูแหวนไอ้
เราไม่รู้ว่าจะได้เป็นเวอร์หรือ
ย้ายมานั่งตรงนี้
อ่ะมีแหวนด้วย
แล้วก็มีนะเป็นสีชมพู
ค่ะ
ใส่ไม่เคยขออีกด้วย
โอ้โหมีสร้อยคอ
กิมก็มีนะ
อ่ะ
ขยับขึ้นมานิดนึง
ว้าวสวยสวยสวย
หนูแย้มดึงขึ้นเลยโชว์ โอ้อย่าดึงแรงค่ะอย่าดึงแรงค่ะใจเย็นๆค่ะตอนนี้นะคะ
บันนี่ฮะ
มันผิดค่ะมันสลับตำแหน่งกันอยู่มัน
อ่ะ
บันนี่
เลยออกดูออกมาไม่เหมือนโบ
เออดูแปลก
แม่ปุ๋ยก็เลยต้องแกะ
โอ้ยนี่
ๆเฮ้ยสวยเลย
นี่ มาแล้วมาแล้วค่ะ
แม่ปุ๋ยมัดอันนี้นะ
ได้ค่ะหนูแย้ม
เออไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะสวยเลยเฮ้ยเดี๋ยวกันนะ
ใช่มันออกมาอย่างนี้จับอย่างนี้ค่ะ
สวยเลย
นี่หนูแย้มอ่ะลองติดผมหนูแย้มดูสิลองเข้าดู
ขอหน่อย
โอ้โห
โอ้โห ปิดหน้าเลย
โบใหญ่มาก
ถ้าติดด้านหน้าตรงเนี้ย อันก็จะเป็นอันนี้นะ
เออสวยค่ะได้มาข้างหลังไม่สวยไม่เป็นไร <laughs> มันอยู่ข้างหลังค่ะมันอยู่ข้างหลังส่วนด้านหน้า นี่แบบนี้ค่ะ
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักนะได้อยู่
หนูแย้มกิ๊บติดผมอยู่ไหนเหรอคะ มาเลยแม่ปุ๋ยจะติดพร้อมกับกิ๊บให้แล้วค่ะ
จุดนี้เด็กๆทำเองไม่ได้นะ
นี่ไง อันนี้อ่ะมันติดอยู่กับอันนี้นี่ไงมันติดอยู่อะเนี่ย
นี่ของหนูแย้มนะคะ
โอเค
แล้วของหนูยิ้มอยู่ไหนคะโอเคนี่นะ
ติดทืบทืบโอ้โห
แย้มติดตรงไหนดีคะ
โอ้โห
โอเคอย่างนี้เลย
โอ้โหโบยักษ์ <laughs> อันนี้เอาไปโรงเรียนนะโบยักษ์เลยอ่ะโอ้โหปิดตา เอาเดี๋ยวดูสิหันข้างดูสิทืบทืบโอ้โหโบยักษ์บ้า
แล้วก็เขาเอามาให้ทำอะไรอ่ะ
โอเค
มาต่อไปของหนูยิ้มเรนโบว์อย่างเงี้ยถูกแล้วใช่ไหมคะ
เออ ถูกละ
ยิ้มจับออกมาอย่างนี้นะจับไว้นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วจับไว้ก่อนเดี๋ยวแม่จะหนีบโค้งมาทีนี้
เฮ้ยมันจะได้ไหมล่ะ
นี่ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ
ละ มัดแน่นๆไม่ต้องมัดแน่นๆเลย
ได้ต้องอีกรอบนึงถ้าแม่ปล่อยปุ๊บมันจะขยายออกเลยไง มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้สีขาวแล้วแม่ปุ๋ยจะถอดแล้วนะ
อ่ะ แทมแทมแท
เอ้
ม
ยได้ไหมอ่ะ
ได้
อุ้ย
เอาได้ไงถูกแล้ว
เออนี่ไงนี่ไงถูกละนี่ไง
โอ้ยโนโน
อ๋อปลายอาจจะไม่ค่อยเท่ากันเราสามารถตัดได้
มาเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะติดหนูยิ้มเอาน้ำไปไหนคะกิ๊บ
ตัวหนีบไม่ได้อยู่นั่นไง
หนูยิ้มมากิ๊บไหมหนูยิ้มมาแล้วค่ะกิ๊บมาให้แม่ปุ๋ย
อะไรยะนี่เหลืออีกชิ้นนึงเป็นอันเล็กนะเดี๋ยวเราจะลองทำดูนะครับ
เร็วๆโอ้เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆมันกาวมันร้อนมันจะแห้งได้ไหมเนี่ยทันไหมนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
ยิ้มติดเหมือนคุณแม่เลยไหม
ค่ะ
โอ้พูดเพราะจังเลยชอบมากๆเลย
โอ้โห
เฮ้ย
สาวโบใหญ่
จุ๊บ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 
ไหนลุกขึ้นโชว์หน่อยสิ
จุ๊บอ่ะยกขึ้นเราจะเต้น
โหดูเยอะสีฟูสวยอ่ะข้างหลังอ่ะ
อ่ะตุ้ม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 
โอ้โหแก๊งโบ อ่ะเดี๋ยวพ่อบอมลองทำดูลองดูตามนั้นก่อน
ที่เขาไปเป็นมันลังกังเซ็งเป็นมอง มองบอกแป่งมองมิ่งมองไม่ในชีวิตเธอ
อะไรมองเมงมองเมง
นี่เป็นแบบนี้นะคะโยก เอาคล้องไปก็คล้องมาสลับกันไปตามแบบที่เขามีให้
อ่ะขอเชือกหน่อยค่ะ
เอามา นี่ก็จะเป็นแบบนี้
โอ้ยนั่งกับ
โอ้นั่งกระโปรงขอโทษค่ะ เออนี่ไง
เป็นยังไงล่ะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
เป็นยังไงล่ะ
สวยอ่ะ
มัดมัดพ่อมัดมัด
โอ้โห
ขอหน่อยได้ไหม
มัดมัด
ขอหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอหน่อยได้ไหม
เอ้ามันแลกกันได้ไงดูของตัวเองสิ เดี๋ยวก่อนส
เดี๋ยวิอันนี้โอเค
อยากได้โบอันเล็ก
มาพ่อบอมอยู่นิ่งพ่อบอม
รู้แล้วรู้แล้ว อุ๊ยโอ้โห
โอ้
โบใหญ่
พ่อบอม
สาวโบใหญ่
อยากได้โบอันเล็กนะ
พ่อบอมมา
เฮ้อ
เย้
เดี๋ยวก่อนสิ
ขอไปเป็นมาลังกางเกงนั่งไปหากิ๊บเก่า
ดี
สำเร็จไหม โอ้โห สวยเลยค่ะ
กิ๊บเก่า
สำเร็จเลยสวยเลย
ในชีวิตเธอ
โอเคมา
เป็น
หนูแย้มอันนี้ของพ่อบอมที่พ่อบอมเป็นคนทำนะคะ
มังกัง มัง แล้วของหนูแย้มอยู่ติดที่หัวป๊าป๊า
แม่ปุ๋ยจะติด อึ๊บ
อ่ะไหนดูสิ
มา
เรียบร้อยสวยฟุ้งฟริ้งมาก
ของยิ้มฟุ้ง
โอ้โห
เย้ แม่ปุ๋ยหนูแย
แย้
ม้แล้วก็หุยหนูยิ้มเจ๋งอ่ะจีน่าแล้วของพ่อบอม
มตอนนี้ยิ้ม <laughs>
ของพ่อบอมเว้ยโอเค
โอเค
เดี๋ยวเราก็ถ้ามีริบบิ้นเนาะเราก็มาทำเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ
ลองหาดู
นั่งปองแปงน้องแม่
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเรานะคะพ่อบอมแม่ปุ๋ยหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย